คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการสร้างเสริมสุขภาพ และกำหนดให้เป็นนโยบายในระดับคณะ โดยมีเป้าหมายเพื่อการมีสุขภาพดีทั่วทั้งองค์กร รวมทั้งการผลิตบัณฑิต และพัฒนาบุคลากรให้มีแนวคิดและทักษะในการสร้างเสริมสุขภาพ การสร้างองค์ความรู้ใหม่ และแสวงหาแนวทางใหม่ๆในการดำเนินการ พันธกิจหลักของคณะคือการผลิตบัณฑิตพยาบาลให้มีคุณภาพ มีความเป็นสากล เป็นที่ยอมรับ และเป็นที่ต้องการของสังคม ศึกษาวิจัยเพื่อให้เกิดความรู้ทางการพยาบาล สร้างเครือข่ายทางวิชาชีพกับองค์กรในประเทศและต่างประเทศ บริการวิชาการแก่สังคม และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน พร้อมทั้งทำนุบำรุงศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม และประเพณีอันดีงามของไทย การสร้างเสริมสุขภาพเป็นกิจกรรมที่สามารถสอดประสานไปได้กับทุกพันธกิจ ในการนี้คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต จึงจัดตั้งชมรมสร้างเสริมสุขภาพขึ้น เพื่อส่งเสริมให้เกิดแนวคิดและกระบวนทัศน์ในการสร้างเสริมสุขภาพ ให้มีความสอดคล้องกับสังคมและพัฒนาการของคณะเพื่อความยั่งยืนต่อไป